สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสวนสวยด้วยมือเรานะคะ กลับมาเจอกันคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์นะคะ เคล็ดลับดีๆที่สวนของเราใช้ในการบำรุงดูแลรัก รักษาต้นบอนสีในช่วงหน้าหนาวนะคะ ไม่ให้เขาทิ้งใบ ไม่ให้เขาใบไหม้ ไม่ให้เขาเจอเพลี้ย แล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีการแทงยอดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ มีใบใหม่ที่สีสันสดใสลายชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ บอนสีของ บ้านเรานะคะ เราจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เอาเข้าตู้อบ แล้วก็ เราจะตั้งไว้บริเวณฝั่งทิศตะวันออกของบ้านนะคะ เขาจะได้รับแค่แสงแดดช่วงเช้าถึงประมาณเกือบเที่ยงนะคะ พอช่วงบ่ายแดดแรงนะคะ เขาจะได้ร่มเงาของบ้านพอดีเลยค่ะ อ่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับเลยนะคะ คือการให้แดดของบอนสีนะคะ การให้แดดของบอนสีควรให้เขารับแดดแค่เช้าถึงประมาณเกือบเที่ยงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นแสงแดดที่กำลังพอดีที่เขาจะใช้แสงแดดในการสังสังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อที่จะไปผลิตเม็ดสีแล้วสีของบอนสีเขาก็จะสวยการเจริญเติบโตของเขาก็จะ ดีแบบนี้นะคะ แต่หลายๆคนนะคะก็ยังประสบปัญหาเรื่องเอ่อช่วงหน้าหนาวนะคะ บอนเขาจะทิ้งใบ บอนเขาจะใบยุบนะคะ บอนใบไหม้ แล้วก็มีเพลี้ยมีรานะคะ เกิดกับบอนพวกนี้ก็จะเป็นปัญหามากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์เคล็ดลับที่ที่สวนของเราใช้ในการบำรุงนะคะ ใช้ในการบำรุงรักษา แล้วก็กำจัดเพลี้ยนะคะ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ เมื่อเราเลี้ยงบอนนอกตู้คือเราอยากชมใบ เราอยากเห็นการเจริญเติบโตของเขาทุกวัน แต่เพลี้ยก็ต้องเพลี้ยเขาจะมาลงทำให้เราต้องเอาต้นต้นบอนของเราเนี่ยค่ะไปเข้าตู้อบแล้วทำให้เราไม่สามารถมองมองการเจริญเติบโตของเขานะคะ ได้เต็มที่เราไม่ได้ชมความงามของเขาได้เต็มที่นะคะ แบบนี้ถ้าเราตั้งไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ แขกมาบ้านก็ได้ชมต้นไม้สวยๆของเราด้วยนะคะ แล้วส่วนตัวเราก็มีความสุขกับการที่มองเห็นต้นบอนของเรามีการเจริญเติบโตที่สวยแบบ แล้วก็ สีใบก็จะเข้มชัดแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้เปลือกไข่บดละเอียดนะคะ มีแต่เปลือกไข่อย่างเดียวนะคะ เราจะใช้เปลือกไข่บดละเอียดละเอียดมากๆยิ่งดีนะคะ ใช้ในการโรยนะคะ ไปรอบๆโคนต้นนะคะ โรยลงไปในกระถางนะคะ รอบๆโคนต้นของเขานะคะ โรยลงไปแบบนี้เลยนะคะ โรยลงไปให้แบบทั่วๆบริเวณโคนต้นของเขา เหมือนที่เรารู้ๆกันนะคะว่าเปลือกไข่นี้จะมีแคลเซียมเป็นสารอาหารที่มีที่พืชต้องการนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาโรยนะคะ ที่สำคัญเลยคือเราต้องทำความสะอาดเปลือกไข่นะคะ เพราะว่าเปลือกไข่ที่เราใช้แล้วจะมีไข่ขาวติดมานะคะ ถ้าเราไม่ล้างออกนะคะ ไข่ขาวในไข่ขาวเขาจะมีโปรตีนนะคะ ตัวโปรตีนนี้ค่ะก็จะเป็นที่ต้องการของสัตว์มากๆเลยค่ะ คือสัตว์สัตว์ตัวเล็กๆนะคะ เหมือนที่เราเคยเห็นนะคะ เวลาเราตอกตอกไข่นะคะ เจียวเสร็จแล้วเราเอาเปลือกไข่มาวางทิ้งไว้ในครัว หรือว่าเอาไปโยนทิ้งตรงพื้นดินนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามดตัวเล็กๆนะคะ จะมากินมาแทะมา เป็นจำนวนมากเลยค่ะ มาเกาะอยู่ตรงเปลือกไข่เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้เปลือกไข่ในการมาโรยรอบๆโคนต้นบอนสีของเรานะคะ เราจำเป็นอย่างมากๆเลยค่ะ ต้องละเอียดนะคะ ล้างเขาให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วนำไปผึ่งแดดให้ นำเปลือกไข่ไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วเราค่อยนำมาบดมาโขลกมาตำนะคะ ให้เขาละเอียดแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับนะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเปลือกไข่นี้นะคะ แทนที่เราจะเป็นการช่วยดูแลบำรุงต้นบอนสีของเรานะคะ กลับกลายเป็นว่าเรานี้คือตัวนำพานะคะ เป็นคนนำพาโรคมาสู่ต้นบอนสีสวยๆของเรานะคะ จะกลายเป็นว่าเรานี้เป็นคนทำร้ายบอนสีของเราด้วยมือเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นการ เป็น เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ในการทำความสะอาดเปลือกไข่ให้สะอาดก่อนนะคะ นำมาใช้ ประโยชน์ของการใช้เปลือกไข่ในการโรยรอบๆโคนต้นนะคะ นอกจากจะเป็นปุ๋ยให้ อ่า เป็นปุ๋ยให้กับบอนสีเราแล้วนะคะ เขายังสามารถช่วยไล่หอยทากนะคะ หอยทากเขาจะไม่ชอบเปลือกไข่นะคะ เพราะว่า อ่า เขาจะไม่ชอบความสาก ความแหลมคม การ อ่า ที่เขาจะมาคืบคลานอยู่บนเปลือกไข่นี้ คือเขาจะไม่ชอบมากๆ ก็จะเป็นการ อ่า ป้องกันหอยทากไปอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่าน้ำหมักยาเส้นนะคะ น้ำหมักยาเส้นนี้ใช้สำหรับการกำจัดเพลี้ยนะคะ กำจัดเพลี้ยไรรานะคะ ที่จะมาเกาะต้น บอนสีของเรานะคะ ตัวนี้คือจะเป็นตัวสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่จะช่วยป้องกันรักษาเพลี้ยนะคะ ไม่ให้มาเกาะกินพวกราต่างๆนะคะ ไม่ให้มากินต้นบอนของเรานะคะ ในส่วนของวิธีการหมักนะคะ ก็ทำไม่ยากเลยค่ะ แค่ไปซื้อยาเส้นมานะคะ ยาเส้นตามร้านค้าเนี่ยค่ะ ที่ห่อละห้าบาทสิบบาทนะคะ เราเอามาใส่น้ำแช่ไว้นะคะ หมักไว้หนึ่งคืนสองคืนสามคืนก็ได้นะคะ เรายิ่งหมักนานนะคะ ความเข้มข้นของน้ำยาเส้นเนี่ย มันจะยิ่งเยอะนะคะ ป๊อกกี้แบบนี้ค่ะ ไปกรองใส่ป๊อกกี้เพื่อที่จะใช้สำหรับการฉีดพ่นต้นไม้นะคะ เราที่เราใส่ป๊อกกี้เพราะว่าหนึ่งสะดวกนะคะ แล้วก็สองปริมาณการที่เราจะนำไปลดลงต้นต้นไม้นะคะ จะได้ไม่เยอะเกินไปนะคะ จะได้ใช้ปริมาณที่ ที่เราจะใช้ก็คือใช้สำหรับไล่ไล่แมลงนะคะ เราจะไม่ได้ลดให้มันเยอะจนชุ่มจนอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการตักราดลงไปนะคะ บอนของเราจากที่จะโดน จากที่จะเป็นยาไล่ไล่แมลงนะคะ จะกลายเป็นยาแบบยาที่จะไปฆ่านะคะ ไปฆ่าบอนบอนของเราให้ตายนะคะ เพราะว่าได้รับในปริมาณที่เยอะเกินไป เพราะฉะนั้นให้ใช้ป๊อกกี้แบบนี้นะคะ ฉีดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ได้มาแล้วเราก็ฉีดลงไปตรงบริเวณยอดยอดอ่อนนะคะ ฉีดให้เป็นละอองฝอยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ฉีดลงไปเลยค่ะ ตามตามก้านใบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถฉีดได้นะคะ ฉีดได้ เอาแค่พอเป็นยานะคะ อย่าฉีดให้ชุ่มนะคะ แล้วก็แนะนำนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะฉีดน้ำน้ำหมักยาเส้นลงไปนะคะ เราไม่ควรลดน้ำนะคะ ให้ต้นบอนเปียก แล้วก็มีน้ำขังตรงซอกไปนะคะ คือต้องให้ต้นบอนเรามีลักษณะที่แห้งนะคะ แล้วจะได้ผลมากๆเลยค่ะ ได้ผลมากแล้วก็ได้ผลแบบ รวดเร็วนะคะ ตัวเพลี้ยตัวรายอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตายแมลงเล็กๆที่มารบกวนนะคะ เขาก็จะตายนะคะ เขาก็จะตาย ส่วนตัวที่กำลังจะมา พอได้กลิ่นยาฉุนนะคะ เขาจะไม่มานะคะ ไม่มารบกวนเลยค่ะ นี่เราเราต้นเล็กนี้เราก็ใช้ปริมาณน้อยๆนะคะ เป็นฝอยเล็กๆ ลดลงไปอย่างนี้ค่ะ เล็กๆนะคะ ส่วนต้นใหญ่เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลยค่ะ ฉีดพ่นแบบนี้นะคะ อ่า ฉีดลงไปที่โคนเขานะคะ อ่า พอให้แค่รู้สึกว่าน้ำยาเส้นที่เราหมักไว้มันไหลลงไป ตามซอกโคนนี้ก็พอนะคะ เราไม่ต้องฉีดเยอะแบบจนท่วมจนเหมือนกัน แบบว่าเหมือนเราอยากให้ให้แมลงตายแต่แต่จะกลายเป็นการทำร้ายบอนของเราได้นะคะ นี่ค่ะ เราฉีดลงไปแบบนี้ค่ะ ฉีดฉีดฉีดลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เราจะทำเป็นประจำนะคะ ทุกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ช่วง โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะหนึ่งอาทิตย์เราทำเลยค่ะ เราใช้ฉีดแบบนี้หนึ่งอาทิตย์ต่อครั้งได้เลยนะคะ นอกจากที่เราจะใช้น้ำหมักยาเส้น ฉีดพ่นแล้วก็มีการโรยเปลือกไข่รอบๆโคนต้นเพื่อป้องกันแมลงต่างๆแล้วนะคะ การบำรุงรักษาการใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ควรทำอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนั้นนะคะบอนสีนะคะยังเป็นไม้ที่ต้องการความชื้นของรากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เราจำเป็นนะคะ หน้าหนาวนี้เราจำเป็นต้องใช้จานรองน้ำนะคะ มารองก้นกระถางแบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าเราปลูกในกระถางดินเผาได้ ต้นบอนสีเขาก็จะชอบมากๆ เพราะว่าใน ในกระถางดินเผานะคะ คุณสมบัติที่ดีของกระถางดินเผานะคะ เขาสามารถกักเก็บความชื้นได้เป็นอย่างดีและก็มีความเย็นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่บอนนะคะชอบมากๆเลยค่ะ มันจึงทำให้ถ้าเราเอาบอนนะคะ ไปปลูกในกระถางดินเผานี้ก็จะมีความงามจะทำให้บอนของเรานะคะ งางอกงามแล้วก็เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลองเอาไปทำดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะคะ ก็กลับมาคอมเมนต์ กลับมาบอกเล่าแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสวนสวยด้วยมือเราด้วยนะคะ